ครับวันนี้เราก็แกงป่าไก่นะครับ ก็แกงป่าก็เครื่องแกงปกติทั่วไปแต่ว่าตอนเราก่อนจะแกงที่เราจะใส่ขาไก่นะครับ เราต้องเอาขาไก่ไปต้มกับน้ำเปล่าครับน้ำก็คือมาต้มกับน้ำก่อนต้มให้จนเปื่อยที่ว่าเราจะชอบครับ เราค่อยใส่พริกแกงลงไปละลายค่อยใส่เนื้อไก่นะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ นี่เราปรุงรสจนได้ที่แล้วนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสแค่นี้นะครับ ก็จะทำการใส่ อะไรเนาะ กระชายเราใส่ลงไปแล้วนะครับ ใส่มะเขือนิดหน่อยนะครับ ป่านี้แห้งแล้งนะครับ ใส่มะเขือนะครับ เราก็จะปิดฝาไว้หน่อยนึงนะครับกันมะเขือมันดำนะครับ ฝาจะดำกว่ามะเขือนะครับปิดฝานะครับ เดือดได้ที่นะครับมะเขือมันก็จะไม่ดำนะครับ เราจะใส่ ใบยี่หร่านะครับ เพิ่มความร้อนแรงจี๊ดจ๊าดนะครับ ใบยี่หร่าเหมาะกับการพวกผัดเผ็ดแกงป่าอะไรครับจะเหมาะกันมากเลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆแกงป่านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ยี่หร่าเราจะดำนะครับ แกงป่าไก่ร้อนๆนะครับ ตักไงวะเนี่ยจะตักราดขนมจีนให้ดู เตรียมขนมจีนมาแล้วตักราดไม่ได้ อย่างว่าทำคนเดียวครับ หอมฉุยเลยนะครับ นี่ซื้อน่องติดสะโพกมาอันเดียวแล้วก็ตีนไก่ไม่รู้ว่าเขาคิดราคาไง90 บาทไก่ทั้งหมดเนี่ย จากไม่ค่อยหิวนะท้องแม่งร้องเลย ครับ จีนแกงป่าไก่ร้อนๆโอ้หอมใบยี่หร่ามากเลยครับ